สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆ แม่ๆ ที่เข้ามาด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เคสโทรศัพท์นะคะ พี่ราคา 9 บาทเท่านั้นนะคะ คัดมาเฉพาะตะกร้าที่ flash sale นะคะพี่ วันนี้นะคะ คัดมาเฉพาะตะกร้าที่ flash sale นะคะ ราคา 9 บาทนะคะ จากราคา 59 บาทนะคะ วันนี้เอาไปเพียงราคา 9 บาทพอจ้า สนใจนะคะ กดสั่งซื้อกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ หรือกดเลือกในตะกร้าได้เลยนะคะ เรามีให้เลือกมากถึง 50 ตะกร้ากันเลยนะคะ มีหลากรุ่นหลากหลายสีกันเลยนะจ๊ะพี่ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายสีกันเลยจ้า สนใจรูปแบบไหนนะคะ กดสั่งซื้อไปได้เลยนะคะสำหรับเคสโทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะคะ จะเป็น iPhone 11 12 นะคะ 13 14 15 นะคะ Pro Max นะคะ XR นะคะ มีหมดเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ กดเลือกในตะกร้าได้เลยนะคะ หรือจะเป็น vivo Realme Samsung นะคะ มีนะคะ Oppo ก็มีนะคะ สนใจนะคะ กดเข้ามาเลือกในตะกร้าได้เลยนะคะ เรามีหลากหลายลายให้เลือกเลยนะคะ เป็นเคสกันกระแทกนะคะ บางตัวนะคะจะเป็นซิลิโคนนะคะ เป็นซิลิโคนนิ่มนะคะ ลูกค้ากันกระแทกนะคะสำหรับ iPhone นะคะ จะเป็นเคสแม่เหล็กนะคะ ที่สามารถชาร์จแบตได้โดยแบบไร้สายได้นะคะ เราก็มีนะคะ กดเข้ามาเลือกในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ หรือจะเป็นเคสกันกระแทกนะคะ แบบเป็นตัวการ์ตูนนะคะ ลูกค้าเป็นรูปใครที่เป็นทาสแมวนะคะ เราก็มีนะคะสำหรับเคสลายน้องแมวนะคะ หรือจะเป็นเคสลายชินจังนะคะ หรือเก็บลายสไปเดอร์แมนนะคะ ลายลาบูบูที่กำลังฮิตและนิยมอยู่ตอนนี้ก็มีนะคะ สนใจลายไหนนะคะ กดสั่งซื้อไปได้เลยนะคะ พี่ๆใช้โทรศัพท์รุ่นไหนอยู่นะคะ อยากสอบถามนะคะว่าอยู่ในตะกร้าไหนสามารถคอมเมนต์ขึ้นมาถามกันได้เลยนะคะ ราคา 9 บาทเท่านั้นนะคะ พี่คัดมาเฉพาะตะกร้าที่ flash sale เท่านั้นนะคะ คัดมาให้แล้วนะคะสำหรับตะกร้า flash sale นะคะ เคสโทรศัพท์นะคะ 9 บาทนะคะ 6 บาทก็มีนะคะ 15 บาท 17 บาทก็มีจ้าจากราคา 59 ราคา 89 ราคา 99 วันนี้ไม่ขายนะคะ วันนี้เอาไปเพียงราคา 9 บาทพอค่ะ กดเลือกสินค้าในตะกร้าได้เลยนะคะ สนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆแม่ๆจ๋าน้องคัดตะกร้าเฉพาะที่เป็นตะกร้าไลฟ์สดมาให้แล้วนะคะ เหลือเพียงราคา 9 บาทเท่านั้นนะคะ เก็บคูปองส่วนลดและคูปองส่งฟรีใช้กันได้เลยนะจ๊ะพี่ เก็บคูปองส่วนลด เก็บคูปองส่งฟรีใช้กันได้เลยนะจ๊ะ สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยค่ะ